โอ้ยหมานแต้มแรก นี่ทุกคน ใส่ครีมนำนะ มันขมเข้ากันเลย อ่ะ สบายดีทุกคน ซึ่งมื้อนี้ก็มาเฮาป่าหากินคือเก่าทุกคนนะ มื้อนี้ก็ได้มาหากินตามลำเชนวนคือเก่าทุกคนนะ หาเสื้อมองแล้วก็เสื้อโง่แน่มากันสองคนมื้อนี้ก็ได้ กับป้าพรเพิ่นกำลังเฮ็ดอันไม้พายเรืออยู่ทุกคนเลย เพราะไม้พายเรือยังบ่ทันได้มีหั่นเด้ ในแนวหาปลาของมื้อนี้ก็น่าจะเป็นมองนะ เอาโง่ไปเสื้อไว้ทุกคนเลย ตามตัดปลาโฮยนะมื้อนี้ หมุนแล้ว ลำเซของเฮาก็ไก่ต่อก็ถือมาอยู่ทุกคนมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าผู้ว่าอยู่เถียงก่อน บางทีมื้อเช้าเราจะออกงานทุกคนเลย ลงเรือทุกคนบาดนี้ หากินทางน้ำก่อนทุกคนเลย แล้วจึงไปทางบก อู้ นกกระโตงฮ้องแซวทุกคนเอ้ย ตกตกตก ปู ปลายไม้ทุกคนเลย โอ้ ไก่เฮาก็หันอยู่เถียงพู้น พี่เรืออยู่พี่ เปลี่ยนเรือเขาทุกคนเลย เพราะว่าเรือนี่มันน้อยโพดนะ แล้วก็น้ำมันเข้า เฮาเอาลำนี่บาดนี้ มันใหญ่แน่
เอาขี้หิน เออ เอามา ขึ้นก่อนเดี๋ยว ไปดึงไว้ อันนี้แม่นลักมองวะอันนี้เนาะ
เอาผูกไว้ฟ้านั้นแล้วก็ดึงมาผูกไว้ฟ้านี้ทุกคนเลย เพราะว่าใส่ปลาแล่นขึ้นแล้วก็แล่นลงมาเด้ นี่
ปลากัดมันไปไหนเนี่ย โอ้ ขี้ดินอยู่
เฮาใส่งูแล้วเฮาก็สิไปเอามองมาใส่นะทุกคน มองสามหลาง เฮาสิเซอร์ไว้มื้อนี้นะ ก็สิลองถ้าลุ้นกันมื้อเช้าทุกคนว่ามันสิโชคสิมาหรือบ่นะ เฮาเซอร์ปะไว้เด้ แล้วก็สิไปหากินทางใหม่ทุกคนเลย นี่แหละ มองก็อยู่นี่ อยู่เถียงนี่นะ มองก็ได้ ตามบริเวณถ้ำนี่ ปลาเม่นนะทุกคน หรือว่าปลาเพ ปลาตัวใหญ่ มันมักอาศัยอยู่นะทุกคน บริเวณถ้ำนี่บ่ ชื่อถ้ำไปเลย ส่วนหลายมีแต่ปลาใหญ่อาศัยอยู่แบบเป็นถ้ำนะ เอา หลังแรกเฮาสิผูกไว้นี่เลยนะทุกคน ตัดพังเซไปเบิ่งนั่นเลยนะ โอ้ เบิ่งแล้วทุกคนเลย
ไปถอยหลังเลยเด้อ ไปเลยเฮ้า โอ้ ถอยหลังเด้อ เฮ้ยโหหกอะไร
หลังจากที่เฮาย้ายมองแล้วนะทุกคนเฮาก็ลอกกลับคืน เฮาติดเอาขี้หินติด มาอยู่พื้นมองให้มันจมลงไปนะทุกคน นี่ เอาตอนนี้ก็เสื้อมองเรียบร้อยทุกคนเลย สามลางนะ มีแต่ว่าถ้าลุ้นกันมื้อเช้าไปแหละมันสิได้กินบ่หรือในเรื่องนั้นทุกคนนะ ไปบ้านนี้ก็ขึ้นไป พักผ่อนอยู่เทียงจะข้าวทุกคนนะจังว่ากันว่าจะไปทางใดนะ ขึ้นมาหานั่งพักผ่อน บางทีอาจจะดึงเข้าไว้แล้วก็ไปทางใหม่นะทุกคนบาดนี้ สิไปรอเบิ่งทางเม่นนะทุกคนเม่นเรากินมันสำปะหลังอยู่ ทางภาคสี่นะทุกคน ไปลุ้นกันมื้อแรงว่ามันสีเฮามาหรือบ่นะทุกคน ไปทุกคน บาดนี้ก็ ย่างไป บ่อนไห้เขาเจ้านะทุกคน บ่อนที่ว่า เม่นกินมันนะทุกคนไปเบิ่งนำกันว่ามันสิ มีรังรอยเฮากินอยู่หรือบ่นะ ให้เอาน้ำกินก่อน บ่ตอน ดึกๆเฮาย่านหิวน้ำนะ น้ำใสขนาดนี้เลย อ้าวโธ่ น้ำยังไหลอยู่เลย มาฮอดจุดที่เฮาสิมานะคน เฮาสิมาผูกอูไว้แถว แคมทางนะแคมโฮทุกคนเลย นี่ ซึ่งไก่ต่อแดงน้อยของเฮากับผูกไว้นี่นะ แมลงนี่มันมีสองจุดทุกคนเลย จุดหนึ่งอยู่นี่จุดหนึ่งอยู่พุ้นเดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะมันก่อนทุกคนเลย นี่คือเส้นทางที่มันเฮาไปกินอาหารมันสำปะหลังนะทุกคน นี่ทางมันเข้าไปในไฮทุกคนเลย ก็ออกมานี่ ทางมันไปหัน นี่คือเส้นทาง ที่หนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวจะไปเบิ่งเส้นทางที่สองนะ เห็นหอยเล็บนี่ นี่หอยหมูป่าทุกคนโอ้มันเข้ามานี่นะ นี่คือเส้นทางที่สองของมันทุกคนเส้นทางของตัวเมนมันเข้ามากินมันนะ เห็นบ่ เป็นคอรูดไปเลย เขาให้ เห็นบ่ไปทางข้างในไปเลยทุกคนเลย ให้มัน น่าจะกินมันสำปะหลังแตะทีมนะแถวในนะ ตอนนี้ก็หมอสิค่ำนะทุกคนเลย เสียงไก่ป่าขันอยู่เซลอยู่นะป้าโต ขันทุกทีพอแดนเสียงไก่ป่านะ แต่ว่า กล้องเขาอาจจะไปจับเสียงกันทุกคนมันอาจจะไม่ได้ยินนะ แต่เราอยู่นี่นี่ได้ยินเสียงไก่ป่าหันหลายทุกคนเลย ขันทุกทีพอแดนเลยนะ อยู่พ้นก็มีสองสามภูนะขันทุกที่พอแดน อยู่นี่ก็สองภูมันขันนะทุกคน ส่งคำๆมื้อเช้ายังขันหลายมื้อเช้านี่ เราจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งร่องรอยของสัตว์กินมันนี่ก็ มันค้ำเลย ก็เลยว่าจะพาเข้าทุกคนเลยมีแต่ว่ามื้อแรกนี่เรา นั่งอยู่สองจุดนะ ผู้หนึงนั่งนี่ผู้หนึงไปนั่งอยู่หันทุกคนเลย
เฮาเลยพ่อใหญ่โรยขึ้นมาเลย อันนี้มันว่างปากว่าผ่านเด้อพ่อใหญ่โรยว่างผด
โอ้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 1แล้วทุกคน นะ กาพกเม่นก็บ่ไหวทุกคนเลยมันหนาวหลายนะ เพราะเม่นมันเฮาดึกทุกคนเลย ก็เลยกลับมานอนเถียงคือเก่านะมันบ่ไกลจากเถียงเฮานะ มันก็ พกไปพกมาก็มิดใช่ม้อยทุกคนเลย มันน่าจะเฮาดึกกว่านี้นะคิดว่านะมันน่าจะเฮาดึกทุกคนเลย น่าจะเฮาสูงกัน ตี 1หรือตี 2นะเพราะว่ามันเคยเฮาประมาณตี 1กว่าๆตี 2นะทุกคน มาพกรอบที่แล้วนะ แต่มาพกรอบนี้นี่บ่ทันได้มีเสียงบ่ทันได้มีหยังนะทุกคนแต่ว่า มันน่าจะเข้าดึกคือว่าแหละ ก็ สิขอตัวเข้านอนทุกคนบาดนี้ มีแต่ว่า มื้อเช้าจะมาว่ากันใหม่นะทุกคนว่าสิเอาแนวใดนะ บางทีก็อาจจะไปหาต่อไก่ทุกคนเลย อาจจะบ่ได้พยายามมองนะมื้อนี้ ฮะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเลาะต่อไก่ก่อนมันไก่ปลาขันเซลอยู่อุ้ยหลายขนาดทุกคนเลย ฮะเห็นบ่ พูดก็ขัน 4-5 ตัวพี่ขัน 4-5 ตัวจะสิต่อตัวดีนะ ไปทุกคนไปนี่ ต่อไก่ภูมิแรกก็เฮามาแล้วทุกคนเอ้ย เฮามาก็คือเก่าเป็นคือเก่ามันเห็นเฮาคือเก่าทุกคนเลย หายแห้งเด้ทุกคนเลย เห็นเฮากำลังยกปืนเซอร์ก็บินไปเลย มันแปนต่อไก่อยู่กลางโคก มันนอนอยู่แค่ห้องคนเลย ไปหาเลาะต่อบอลไม้ป่านนี้ ไก่ป่าช่วงนี้มันก็หันแต่ช่วงเช้าทุกคนเลย ว่าเห็นตะเวนสิขึ้นแล้วก็มันก็เศร้าหันได้ไก่ป่าก็ได้ ถ้าไปต่อผมที่สองนี่ก็ลำบากแล้วครับผมมันอยู่จุดใดได้บาทนี้ มาต่อผมที่สองทุกคนเลย เรียบร้อยบาทนี้เข้ามาเลยแต่ว่าบ่ทันถ่ายทุกคนเห็นซ้ำนะ พอยานไก่ป่าตื่นทุกคนเลย โอ้ เป็นไก่ป่าตัวแม่ทุกคนบาทเข้ามานะไป ไปลุ้นกันทุกคนเลยว่าสิโตใหญ่ส่ำใดนะ โอ้จอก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 เข้ามาเลยทุกคนเลย ซึ่งตัวนายพรานเองก็เนี่ยมาเห็นนะมันบังขอนไม้ขอนนี้นะ ไข่ต่อไก่ป่าเฮาก็เซิร์กเจ้าของดีทุกคนเลย นี่ มันรีมาจากคางขอนไม้นั่นมาเลยทุกคนเลย โอ้ยหมานแต้มแรก แต้มแรกแต่ภูมิที่สอง เป็นไก่แม่ทุกคนเลย เนาะแม่ก็ดีแล้ววะ ใครก็บ่ได้ มันมาเลยพุ่นทุกคนจอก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 มาโอ้ย ลูกไก่ภูเลย ตั้งแต่ว่าไก่ต่อของเฮานี่ ขึงข้างใส่นะทุกคนขึงข้างใส่ลูกโค้งโค้งเลยไปปีกตึมตึมตึมใส่เลยนะ แล้วขันจันเข้าจันเข้านะทุกคน บ่แล้วมันเห็นตัวเมโอ้นี่ นี่ทุกคน มาแต้มแรกหมดเลย ไก่แม่นะ โอ้ ให้ผ่านจัดทุกบอลนี้เลย นี่กระซองไก่ของที่มันให้แล้วกระซองไก่ของก็ได้เขามาจนคุ้งทุกคนเลย ไก่ต่อของเรากับผู้นี้นะเจ้าแดงน้อยของเรานี่สุดยอดเลยนะ นี่ ซึ่งตัวนายพรานเองก็นอนนั่งอยู่หั่นนะ นี่ นั่งอยู่ภูมิไม้ฮั่นระยะก็ประมาณ10 เมตรทุกคนเลย10 เมตรใกล้ๆนะนี่ มานี่ บ่ไกล ประมาณ10 เมตรนี่แหละ เข้ามาจนพุ่งเลยโอ้คักอะไร โอ้ เสียดายแต่ว่าในท้ายให้ทุกคนเห็นนั่นปุ่มที่สองทุกคน เอาบ่เป็นหยัง แถวนี้ มีแต่ห้อยไก่เขี้ยนะมันทุกคนเห็นบ่ น่าจะเป็นไก่แม่ตัวนี้นะ โอ้ แม่นหมดนะ ที่จริงไก่อยู่ดงนี่หลายโตนะทุกคน เพียงแต่ว่ามันบ่ได้ไปเป็นปุ่มเป็นก้อนกันนะ บางทีมันอาจจะแยกโตไปนะคือจังไก่แม่ตัวนี้เนี่ยก็ มันอาจจะแยกโตไปนะ อันนี้ช่วงเช้านี่เสียงไก่ป่ามันขันอยู่พูนมื้อเช้านี่นะ แต่จังบ่ฮู้มันอยู่ช่วงใด เราก็เลยเอาไก่ต่อมาขันหาลองเบิ่ง แต่พอดีไก่แม่ตัวนี้เข้ามา อ๋อถือว่ามานแล้วทุกคนรอบเช้าถือว่าบ่เสียเที่ยวแล้วต่อสองพุ่ม ก็ถือว่ามานแล้วทุกคนรอบเช้านี่เพราะว่าเราต่อแค่สองพุ่มนะ พุ่มแรกก็เข้ามาสองตัว มาทางตัวผู้มาทางตัวแม่นะ มันเวียนเข้ามาทุกคนเวียนไก่ต่อของเรานะ พอดีนายพรานก็ยกเซอร์เลย ยกเซอร์พอดีมันแนมเห็นก่อนก็บินออกไปเลยไก่ป่าตัวผู้บักใหญ่ พอไก่ป่าตัวผู้บินออกไปตัวแม่ก็บินน้ำอ้อไปน้ำหลังอีก โอ้ เสียดายเลยนะก็เลยมาต่อพุ่มที่สองนะนี่ ต่อสองพุ่มก็เข้ามาสองพุ่มคนเลยแต่พุ่มแรกเขาก็พลาด เอายังเราก็ได้พุ่มที่สอง ใหญ่หมดเลย หมดแม่แหละ ไปทุกคน เดี๋ยวจะเอาไก่ต่อเข้ามาขันหาแถวดอนนี่อีกบาทนึงนะ ลองขันหาอีกปุ่มที่สามทุกคนเลย มันจะมีไก่อยู่แถวนี้นะบอนะ ลองเบิ่ง ยุงหลาย ภูมิที่3ที่เราต่อนะทุกคน ที่จริงมันก็มีไก่นะเพียงแต่ว่าตอนเราย่างเข้ามาหัน มันตื่นเสียงย่างของเราทุกคนเลย มันบินออกไปประมาณ 2-3 ตัวนี่นะอยู่ ปากกระซาแคมห้องนี่นะ แต่ว่าเราก็ต้องลองเอาไก่ของเราคันหาลองเบิ่งว่าบางเทื่อมันมี ตัวอื่นที่มันยังบ่ได้ตื่นนะทุกคน บางเทื่อมันอยู่แถวนี้นะ ก็ลองลุ้นนำกันทุกคนเลยว่ามันสิ มีตัวอื่นให้เฮาหรือบ่นะ สรุปแล้วไก่อยู่นี่นี่มีแต่ตัวมันบินออกไปนะทุกคนเลย ประมาณ3ตัวที่มันบินออกไปนะบางกะนี้นะ แต่ว่าเฮาก็ด้วยความสงสัยนะคิดว่ามันสิมีตัวอื่นนะ ก็เลยเอาไก่ต่อมาขันหาอีลองเบิ่ง แล้วมันก็บ่มีหยังเข้ามาก็แสดงว่ามัน ไปหมดแล้วไก่อยู่ดอนนี่นะ มันเป็นดอนน้อยๆทุกคนเลยเพราะมื้อนี้มาหาเลาะต่อไก่แถวกลางโคกมื้อนี้นะ บ่ได้ไปในดงทุกคนเลย วันนี้ก็สิได้เลาะกลับทับนะบัดนี้นะ ย่านหมู่เฮาท่าทุกคนเลย ไป กลับมาฮอดเทงแล้วทุกคนนะบัดนี้ โอ้มีเสียงหมู่เฮาจักฟักอิหยังนะบ่จัก ปกไปปกเปกปกเปกอยู่สงสัยได้อาหารดีบ่ หมานป่าบ่เนาะ ทีมงานนี่ โง่กะ อันนี้ยามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเพิ่นไปเบิ่งว่าสิได้หยังแน่ทุกคนเลย นี่แต่เสียงฟักกันเคงปกเปกปกเปกอยู่ ไป
ไปได้ใช้หม้องอยู่แก่งเนาะ
ลงมาหาล้างหน้าล้างตาก่อนทุกคนในบ้านนี่ไปเช้าลายหน้าตาก็ยังไม่ทันได้ล้างอยู่ ที่มาเก็บหมักพริกแล้วก็มาเก็บผักปีแคนำนะ ตามพิมพ์ซีนี่แหละทุกคนเลย เพราะว่าหมู่เฮาลาปลาสุกิจในมื้อเช้านี่นะ ว่าสิได้ไปยะมองนำก็บ่ได้ไปซ้ำเพราะว่าเฮาก็ไปหาต่อไก่ ก็เลยปาเฮิน เราไปยามคนเดียว ส่วนเฮาไปต่อไก่ทุกคนเลย น้ำเซโนนก็ เริ่มใสแล้วช่วงนี้นี่ โอ้เสียว พากันเสพมันนั่นเสียงนกฮ้องเสียวทุกคนเลย ช่วงเช้าๆมันสิได้ยินเสียงนกฮ้องนะ ถ้าสิสวยแล้วก็สิบ่ได้ยินเพราะว่ามันก็ น่าจะไปหาอยู่หากินของมันแหละทุกคนเลย ไป หาเก็บผักไปกินกับลาบปลาก่อนทุกคนเลยบาดนี้ ผักของเฮาก็ ผักบีแค่ทุกคนเลย ทางนี้เขาเอิ้นผักบีแค่นะนี่ ยอดงามเลยนี่ โอ้ นี่ ผักอันนี้ทุกคนเลย รสชาติเอาสี ขมๆ จักหน่อยนะทุกคน เหมาะกับกินกับลาบปลานะ ยอดอ่อนหลาย นี่ งามๆ เลย โอ้โห คักคักคัก หากินตามป่าตามดงนี่ โอ้ มีความสุขทุกคนนะ ม่วนหลาย อันนี้ก็ได้เรื่องเลยทุกคนเลย รสชาติมันออกขมๆ จักหน่อยนะ รสชาติมันนะ วันนี้ก็ไปเก็บหมากพริกบาดนี้ หมากพริกก็บุกไว้เรียบร้อยทุกคนเลย พอจะกินกับลาบปลานะ ล้างก่อนตอนนี้ งามเลยทุกคนเอ้ย ไป โอ้ ไก่ต่อตัวเด็ดของเฮาก็ขันแอกอยู่ โอ้ย มื้อเช้าเสียดายทุกคนเลย มันเข้ามาไปต่อสองพุ่ม เข้ามาสองตัวนะ สองพุ่มนะ แต่พุ่มแรกเขาพลาดเอง มันแนมเห็นเขาก่อน นั่งแป้นเนี่ยมันอยู่กลางโคก เอาพริกก็ได้ กินกับลาบปลาทุกคนเลย ต่อกุกดีขนาด มันยามทุกคน มันเคยเห็นไก่ป่าเขามา กุกหา ผลงานของเช้านี้นะ กำลังลาบปลาอยู่
เออ
ต้มปลา เอาไปแล้วนี่
เด้
ข้างกาแฟไว้ก่อนทุกคนเลย เพราะว่ากินข้าวแล้วเราจะได้กินกาแฟแล้วเราจังพอว่ากันใหม่สิไปต่อหรือสิกลับนะ นี่ก็คืออาหารเช้าของเราทุกคนเลย ลาบปลา
โอ้ ถูกจูดโยงเพียบเลยนี่
คือเสียอย่างเดียวคนเสียแต่ว่าอัน มันมีผักหอมนะ ผักหอมเฮาบ่มีทุกคนเลย เขาบ่เป็นหยัง เฮากินอาศัยกินกับผักกัน ผักกับเอา มีผักหอมก็ได้
ของแท้ ของแท้
อันนี้คืออาหารเช้าของเราทุกคนเลย ลาบปลาแล้วก็ต้มหัวมันนะ แล้วก็ปลาเสือโง่เมื่อคืนนี้ก็ได้บ่หลาย เพราะเสื้อจุดให้มันบ่หลายนี่แหละน่าจะมันจะได้น้อยทุกคนเลย เลยมากอย เอามาทุกคนบัดนี้กินข้าวแซ่บๆกันทุกคนเลย ลาบปลา <laughs> ต้มหัวมันนำ
มามา
ไปกินข้าวอะไรจังมาว่ากันใหม่สิไปทางใดก็ได้
ทำยังไงบางจักบาท ขม ขมมัน ขี่ป้านะขมคักเนาะ ขี่ป้าขี่กระเพื่อตัวหนึ่งเด้ ขี่กระเพื่อหน่อย กับปลาสูตรปลาตองตัวหนึ่ง กระใส่หม่องแซกมันปะ ว่าไง คุยนะ
อันนี้คือผักบีแคทุกคนเหมาะสำหรับกับลาบปลาทุกคนเลย อุ้ย รสชาติมันออกขมยังไงทุกคนขมอำลำจังหน่อยนะ
ครับ
ยอดเลยทุกคน วันนี้ น้ำต้มก็ ใส่ครีมนำนะขมเข้ากันเลย
เบิดคักเนาะ แซ่บเลย
พริกเนี่ย
อืม
มีพริกกับนะทุกคน
อืม
ยอดเลย
น่าว่ามันมองง่ายอยู่เถอะ ป้าบ่เชื่อวะ
แล้วก็กินข้าวกินน้ำอิ่มนะทุกคนเลย ก็สีได้ล้อกลับนะบานนี้ก็ได้การหากินหาอยู่ของเฮามื้อนี้ก็ บ่มาอย่างไรทุกคนเลยแค่นี้แต่ว่าได้กับป้าตัวนึงมือ ตอนครอบครัวนะ นี่ ก็สิ ขอจบคลิปไว้อยู่นี่ทุกคนในคลิปนี้ก็ได้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคือเก่า